พวกเทวดาในสวรรค์เป็นพวกคนบ้ายึดถือสวรรค์ว่าเป็นตัวตนของตนยึดถือกามารมณ์ว่าเป็นตัวกูว่าเป็นของกูนี่ มันก็ไม่มีความสุขอะไรหรอกมันเต็มไปด้วยความยึดถือ อยู่ที่นี่ <laughs> ในโลกนี้ดีกว่า มีศาสนามีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ ศึกษาเข้าใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็อยู่มีชีวิตอยู่อย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่มีอะไรตัด เอาก็สบายอยู่ที่นี่เลยสบาย ข้อความที่หน้าหัวมีอยู่ในพระบาลีว่าเมื่อพวกเทวดามันจะตายจะจุตินั้นถามกันว่าจะไปเกิดที่ไหนดี คนนั้นก็ไม่รู้คนนี้ก็ไม่รู้ไปถามจอมเทวดาจอมเทวดาบอกว่าไปเกิดในมนุษย์โลกมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์มีการประพฤติพรหมจรรย์ และเทวดาตนนั้น หรือน่าจะเรียกว่าตัวนั้นดีกว่า มันก็ตัดสินใจที่มาเกิดในมนุษย์โลก เพื่อพบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีการประพฤติพรหมจรรย์ ในโลกมนุษย์นี่มีการประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติแล้วจะเป็นอิสระ จะว่างจากการยึดถือแล้วก็จะไม่มีความทุกข์เลย ขอให้เรามองเห็นว่าชีวิตจะไม่เป็นทุกข์นั่นมันต้องอยู่ด้วยความไม่ยึดถือ ถ้ามีความยึดถือแล้วจะเป็นทุกข์ทั้งนั้นจะไปอยู่ในเมืองสวรรค์กามาวจรสวรรค์รูปาวจรอยู่ในพรหมโลกชั้นสูงสุดยึดถือตัวกูยึดถือของกูแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั้น ข้อความในพระบาลีปรากฏชัดอยู่แล้วว่าในพรหมโลกนั่นแหละเป็นที่ยึดถือเก่งกว่าที่ไหนหมด เพราะว่ามันเป็นชีวิตที่เป็นสุข ตามแบบของพรหม ยิ่งเป็นสุขมากเท่าไรมันก็ยิ่งยึดถือมากเท่านั้น มันจึงมีคำกล่าวว่าพวกพรหมกลัวตายมากที่สุดยิ่งกว่ามนุษย์เพราะมันยึดถือในความสุขตามแบบพรหมนั้นมากเกินไป ที่ดูดีแต่ว่าถ้ายึดถือแล้วแม้ไปเกิดในพรหมโลกชั้นสูงสุดก็ยังเป็นทุกข์และยิ่งเป็นทุกข์ อยู่ที่นี่โดยไม่ต้องยึดถือดีกว่า ให้ว่างจากความยึดถือให้ปล่อยสิ่งทั้งปวงไว้ตามธรรมชาติไม่ต้องยึดถือ มีวิมุตติคือความปล่อยวาง เพราะสติปัญญาเห็นว่ายึดถือไม่ได้ยึดถือแล้วมันกัดเอา เราก็จะอยู่เป็นสุข ดีกว่านั้นก็คือว่ามนุษย์ ทุกคนจะพลอยอยู่กันเป็นสุข ถ้าไม่ยึดถือด้วยกิเลสแล้วจะไม่มีการเบียดเบียน เราจะมีความรักผู้อื่นได้ อยู่กันโดยมีหลักการว่าทุกคนเป็นสุข ไม่ใช่เป็นสุขคนเดียว มีหลักการว่าสังคมมนุษย์หรือสิ่งที่มีชีวิตรวมทั้งสัตว์เดรัจฉานด้วย จะต้องอยู่กันเป็นสุข เป็นสุขเพราะไม่มีใครรุกล้ำสิทธิอะไรกัน ถ้าต่างคนต่างไม่หมายมั่นไม่ยึดถือ อะไร เอามาเป็นตัวกูของกู มันไม่มีตัวกูของกูแล้วมันก็มีความรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติอัตโนมัตินะฟังให้ดีนะว่าอัตโนมัตินะ ถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวไม่มีตัวกูของกูที่จะยึดถือเห็นแก่ตัวแล้ว จิตนั้นจะรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ลัทธินี้คือลัทธิที่จะครองโลกให้อยู่กันเป็นผาสุกได้ อาตมาเรียกชื่อลัทธินี้ว่าธรรมิกะสังคมนิยม แก้ปัญหา ทั้งหมดในโลกได้เป็นลัทธิการเมืองสูงสุดยิ่งกว่าลัทธิใดๆในโลกนี้ ธรรมิกะแปลว่าประกอบด้วยธรรมสังคมนิยมคือถือประโยชน์ของคนทั้งหมดเป็นใหญ่ สังคมนิยมคือถือประโยชน์ของคนทั้งหมดเป็นใหญ่ และธรรมิกะประกอบอยู่ด้วยธรรม คำว่าธรรมในที่นี้ก็คือไม่เห็นแก่ตัว ไม่ยึดมั่นอะไรเป็นตัวกูของกู มันก็รักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ก็อยู่กันอย่างเป็นสุข